อะไรเกิดก็ดับ สภาวะ อะไรก็ตามดับหมด หลวงปู่ชอบบอกหลวงปู่เปลี่ยนว่า มันมีแต่แนวเกิดกับดับดิ มันไม่มีอะไรดิมีแต่เกิดกับดับ มันมีแต่ของเกิดแล้วมันก็ดับทีนี้เราโง่ไหมเราไปยึดเอาความเกิดนั้นนะมาเป็นเรา ดีใจว่าเป็นเราดีใจเสียใจว่าเป็นเราเสียใจใช่ไหมอยากได้ว่าเป็นเราอยากได้ไม่อยากได้ว่าเป็นเราอยากได้เนี่ยเข้าใจยัง ทุกอย่างที่เกิดกับเราเนี่ย ไม่จริง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเพราะมันเกิดแล้วมันจะดับ มันมีแล้วมันจะหายไปเกิดดับภาษายากมีแล้วหายเลย มีสุขแป๊บหนึ่งหายสุขมีทุกข์แป๊บหนึ่งหายทุกข์ มีรักแป๊บหนึ่งไม่รักมีเกลียดแป๊บหนึ่งก็ไม่เกลียดมีโกรธแป๊บเดียวก็ไม่โกรธเอา มันเหลือไหมทีเนี้ยนั่น ไม่มีอะไรสักอย่างที่เป็นเรา ไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว โอ้ยอัศจรรย์เลย น้ำตาก็พังมาแล้วโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นสักทีมันหลอก มันหลอกให้เราไปยึดเอายึดเอารักบ้าง ยึดเอาโกรธบ้างยึดเอาโลภบ้างยึดเอาหลงบ้างยึดไปอิจฉาริษยาบ้าง หลอกหมดหลอกว่าเขามารักเราว่างั้น หลอกว่าเราไปรักเขาว่างั้น พอแล้วยอมแล้วเบื่อแล้ว ไม่เอาแล้วไม่รักแล้ว ไม่โกรธแล้วไม่เกลียดแล้ว ไม่เหลือใครแล้วในหัวใจ ไม่เหลือเลยจริงๆรักเท่ากันเกลียดเท่ากันแต่เขาไม่เกลียดนะ ความหมายคือ อารมณ์ที่เกิดขึ้นเท่าเทียมกันจริงๆ